สวัสดีครับ วันนี้อยู่สวนจะพามาอัปเดตไก่ที่ฟาร์มนะครับ สวยดอกไม้หน้าแรง เดี๋ยวเราไปอัปเดตไก่กันนะครับ ว้า เดินดูไก่ นานแล้วไม่ได้อัปเดตไก่ที่ฟาร์มสักที วันนี้มีโอกาสได้มาที่สวน อัปเดตไก่ดูสักหน่อย หาแล้ววิ่งมาเต็มเลย มาต้อนรับมาต้อนรับ ฝั่งนู้นด้วย นี่ ไก่เยอะนะครับช่วงนี้ ออกไข่ดี อากาศเย็นสบาย จะปลายฤดูหนาวแล้ว ไก่พันไข่สีขาว สีแดง น้ำตาลแดงเดินตามเป็นพวง ไก่บ้านรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เต็ม เข้าผสม นี่ครับ ยังเยอะอยู่เลย กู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  เยอะ ร้อยสองร้อยตัวอยู่ครับช่วงนี้ แต่ส่วนมากช่วงนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ก็ บ่ออนุบาลลูกไก่ หลายชุดหลายรุ่นอยู่ รุ่นนี้ นี่ก็รุ่นใหญ่ ขึ้นมาอีกนิดนึง กำลังเอาลงมาจาก ที่ฟักอะ อีกเยอะอยู่ครับ ยี่สิบสามสิบตัว ไก่พันไข่นี่คุ้นมากเลย ไปไหนก็เดินตามต่อยต่อย พอแล้ว มีเป็ดกำพร้าอยู่สองตัว ไปซื้อไก่ไข่ตลาด ขอแถมเป็ดไข่มาสองตัว แถมเป็ดไข่ให้สองตัว โตแล้ว อีกสักเดือนกว่าๆสองเดือนก็น่าจะได้กินไข่ละ นกกระทา เหลืออยู่แค่นี้ เราต้องเริ่มเพาะกันอีกแล้ว จะหมดแล้ว ได้แบ่งขายไปเรื่อยๆอยู่นะมีทั้งขาว นกขาวนกลาย อันนี้ก็พ่อไก่กีฬา ไก่เยียครับตัวนี้เป็นไก่เยีย ใส่แม่เทา แม่แจ้แดง เราติดตามผลงานดูนะครับชุดนี้ มีลุ้นมีลุ้น ไก่ชุดนี้ก็คัดไว้ขายนะครับนี่ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบตัว มีอยู่สิบตัวชุดนี้ ได้ขายเป็นตัวผู้ ตัวเมียนิดหน่อย กับ ที่พักไก่หลบแดด เล่นน้ำ มีสปริงเกอร์ด้วย นี่ดูพ่อไก่ สีนี้สวยๆนี่ เราจะทำไก่สไตล์นี้นะครับที่ฟาร์ม ไม่รู้เขาเรียกไก่อะไรสีแบบนี้ ด่างเบญจรงค์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สีแบบ สวย นี่ พ่อไก่ดั้งเดิมเลยตัวนี้สามปีแล้วนี่ มีแต่ลูกแต่หลานทั้งนั้นแหละครับอยู่นี่ เกิดจากแม่ไก่หกตัว พ่อไก่ตัวเดียวตัวนี้แหละ ไม่เกี่ยวกับไก่พันธุ์นะครับ ไข่กับไข่ไปทั่ว เริ่มไข่กันละไก่สาว นี่ก็ไข่นี่ก็หมอบไข่อยู่ ด้านหลังก็เยอะ ช่วงนี้ก็หลบแดดหลบ ลมหาที่พัก ช่วงบ่าย ช่วงนี้ก็จะบ่ายสามละอีกสักพักก็ได้ขุนไก่เย็น ขุนไก่ก็ประมาณสี่โมง ประมาณบ่ายสี่โมงก็เริ่มขุนไก่กันละ ด้านหลัง ดูอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยฝั่งนี้ก็มี ที่หลบ หญ้าไม่มีเกิดเลย ไก่ชอบกินหญ้านะครับ ต้องหาหญ้าให้กินด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรง หรือถ้าใครผสมพันธุ์ไก่เนี่ย ถ้าทำล็อกผสมเนี่ยต้องเอาหญ้าให้กินด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้กินหญ้าเนี่ยไม่ค่อยไข่นะ แต่ถ้าปล่อยแบบนี้เนี่ยไข่ดีมากเลย เรามาเก็บไข่กันตอนบ่ายๆทุกวัน ปล่อยธรรมชาติไข่ธรรมชาติแบบนี้จะได้ลูกไก่เยอะ แต่ถ้าขังล็อกนี่ ไม่ค่อยได้ลูกไก่ไม่ค่อยได้ไข่ด้วย อืม ยังเยอะอยู่ เป็ดก็มี <laughs> สักนี้ก็พอมีเห็นเยอะ ต้องตอนเย็นๆเยอะ มันมากินข้าว ตอนเขาขุนไก่ ตอนเย็นจะเยอะ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องตลาดไก่ ที่ฟาร์มของเรา ว่าทำยังไง ขายไก่ยังไง เลี้ยงไก่ช่วงไหน รอติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่รับชม จนจบ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อนะครับ ยาวๆไป คนชอบเลี้ยงไก่ สวัสดีครับ